สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรม Candle นะครับ ที่ใช้ควบคุมเครื่อง ซี เอ็น ซี สามศูนย์หนึ่งแปด Pro นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเปิดโปรแกรมกันเลยครับ อ่าและนี่ก็คือโปรแกรม Candle นะครับ ที่ใช้ควบคุมเครื่อง ซี เอ็น ซี สามศูนย์หนึ่งแปด เอส Pro นะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ ให้เราไปที่เมนู Service นะครับ และเลือก Setting นะครับ ให้เรามาเลือกพอร์ตนะครับ ที่ใช้ควบคุมเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ ในส่วนนี้นะครับผม ของผมก็จะเป็น คอมหนึ่งกับคอมสามนะครับ ที่พอร์ตจะขึ้นมาแต่ว่าพอร์ตที่เราใช้ควบคุมเนี่ย เราของผมนั้นใช้เป็นคอมสามนะครับ จากนั้นเรากดโอเค สังเกตในช่อง status นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าคอมพิวเตอร์ของเรากับเครื่อง ซี เอ็น ซี ของเราเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ไปที่เมนูไฟล์เพื่อเปิดไฟล์ G-code นะครับ ถ้าสำหรับใครไม่มีให้ดูตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วเลือก Open ครับ จากนั้นนะครับ ไปที่ Drive หรือที่เราเก็บไฟล์ไว้นะครับ ว่าเราเก็บไฟล์ไว้ตรงไหน ถ้าเกิดว่าตอนนี้งานไฟล์ G-code ที่ผมเซฟไว้เนี่ย ตอนนี้มันไม่โชว์นะครับ ให้เรามาเลือกที่ตารางตรงนี้นะครับ เลือกเป็น All File นะครับ แล้วอ่า อันนี้ก็คือไฟล์ G-code ที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ ให้เราคลิกเลือกหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิก Open นะครับ อ่าแล้วทุกท่านจะสังเกตได้ว่าจะมีคำว่า Hello ขึ้นมานะครับ ที่หน้าต่างของโปรแกรมนะครับ มันคือไฟล์นะครับ ที่ผมได้ทำเอาไว้ตอนแรกนะครับผม จากนั้นนะครับ เราสามารถขยับดูมุมต่างๆได้นะครับ โดยการใช้เมาส์กลางคลิกค้างไว้นะครับ เพื่อขยับดูมุมต่างๆ เราสามารถนะครับใช้เมนูทางด้านขวาบนนะครับ เพื่อสามารถเลือกวิวต่างๆ ได้ เช่น Top View Front View Left View และ Isometric ครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราเลือกได้แล้วนะครับ ว่าเราจะต้องการดูมุมไหนนะครับ จากนั้นให้เรามาที่เมนูของ Control นะครับ ซึ่งก็จะมีเมนูย่อยต่างๆนะครับ ซึ่งใจความสำคัญก็จะอยู่ที่สองเมนูนี้นะครับ มันคือ zero x y และ zero z ให้เราลองกดคลิกที่ zero x y หนึ่งครั้งนะครับ อ่า สังเกตไหมครับว่าจะมีแท่งกลมๆ สีส้มโผล่ขึ้นมา มันคือตัวแทนของ Spindle นะครับ ต่อจากนั้นให้เราลองดูนะครับว่าตอนนี้หัว Spindle มันลอยอยู่ใช่ไหมครับ ให้เราไปที่เมนูถัดไปนะครับผม มันจะเขียนว่า zero z ให้เราคลิกหนึ่งครั้งครับ อ่า ตอนนี้นะครับ อ่า หัว Spindle ก็ลงมาอยู่ที่ระดับเดียวกับตัวอักษรแล้วนะครับ หรืออีกในนึงคือระดับเดียวกับพื้นของงานนะครับ ต่อมานะครับ ในเมนู Spindle ตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่ค่าได้สูงสุดนะครับถึง หนึ่งหมื่น นะครับถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งหมื่น นะครับ แต่หัว Spindle นะครับ จะวิ่งได้ที่ หนึ่งพัน รอบนะครับ ต่อให้เราใส่ไปถึง หนึ่งหมื่น หัว Spindle ก็จะวิ่งแค่ หนึ่งพัน รอบนะครับ แล้วปุ่มตรงนี้ที่เป็นรูปฟันเฟืองก็จะเป็น Spindle on off นะครับผม และในฝั่งของจอนะครับ ก็จะมีลูกศรทั้งหมด หก อันนะครับ ใช้ในการควบคุมแกน x นะครับ แกน y และแกน z นะครับ ถ้าเราคลิกไปแล้วเนี่ย เราก็จะสังเกตได้ว่าตัว spindle ในหน้าต่าง desktop ของเราเนี่ยครับ เราก็จะขยับตามไปด้วยนะครับ ลงมาข้างล่างครับ ตรง step นะครับ ถ้าใครต้องการขยับครั้งละ ห้า หรือครั้งละ สิบ มิล เราก็สามารถเซตได้ตรงนี้นะครับ เรามีให้เลือกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่ง ห้า สิบ ร้อย หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราก็มี ตรงใน feed rate นะครับ ก็จะมีให้เลือกที่ สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกประมาณไหน ส่วนตรงนี้นะครับที่เขียนว่า Keyboard Control ถ้าเกิดว่าเราไม่คลิกตรงนี้นะครับ เราจะไม่สามารถใช้คีย์บอร์ดในการควบคุมได้ ประมาณนี้ครับ และในช่องหน้าต่างของคอนโซลคือหน้าต่างสำหรับการใช้คำสั่งการคีย์โค้ดต่างๆเข้าไปนะครับ อาทิเช่นนะครับ ตอนนี้หัว spindle ของผมอยู่ที่ ห้าจุดสาม และ หกจุดห้า นะครับ ถ้าผมอยากต้องการที่จะเรียกมันกลับมาที่ ศูนย์ ให้เราพิมพ์ d ศูนย์ x ศูนย์ y ศูนย์ นะครับ แล้วกด enter อ่า ตรงนี้นะครับ หัว spindle ก็จะกลับมาอยู่ที่ ศูนย์ และถ้าตอนนี้ต้องการที่จะเริ่มการกัดงานนะครับ เราก็สามารถมาดูที่เมนูด้านล่างได้นะครับ ก็จะมี Open Reset และ Send ซึ่งในการคำสั่งเปิดการกัดงานนะครับ เราก็จะใช้คำว่า Send นะครับ ให้กดคลิกหนึ่งครั้งครับ จากนี้นะครับ เครื่อง ซี เอ็น ซี ก็จะทำงานและจะเห็นได้ว่าตอนนี้หัว spindle ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็จะขยับไปตาม G code ที่เราได้เขียนเอาไว้ที่เป็นคำว่า hello และสังเกตว่ามันจะหมุนด้วยนะครับ จากนี้เราก็ต้องรอให้เสร็จก่อนนะครับ อ่าแล้วตอนนี้นะครับอ่า G-code ของเราก็ได้รันเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างโปรแกรมก็จะโผล่ขึ้นมาว่าอ่าเราใช้เวลาในการกัดเนี่ยไปเท่าไหร่ นะครับผม ถ้าเราคลิกโอเคก็คือเราจบงานแล้วนะครับ เราก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมการสอนเบื้องต้นครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ